คุณครูนะครับขอเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบสอง ก่อนนะครับ นักเรียนนะครับสามารถกด stop ได้นะครับ เพื่อดูคำตอบนะครับ สำหรับงานในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือแบบเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มสีฟ้านะครับ เปิดหน้าที่ เจ็ดสิบสาม ครับ และให้นักเรียนนะครับ สรุปนะครับ แผนผังมโนทัศน์นะครับ สิ่งมีชีวิตรอบตัวครับ ให้นักเรียนนะครับทำลงในสมุดนะครับ